เผยข้อมูล realme 13 ห้าG บน Geekbench ใช้ชิป Dimensity หกพันสามร้อย ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่น realme 13 ห้าG ก็ได้ผ่านการทดสอบบน Geekbench เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เผยสเปคออกมาเพียงแค่ว่าจะใช้ชิปตัวกลางจาก MediaTek เท่านั้นครับ โดย realme 13 ห้าG รุ่น Global Model อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามเก้าห้าหนึ่ง ได้ทดสอบบน Geekbench ที่เป็นการใช้ชิป MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ความเร็วสูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์คู่กับ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง และยังทดสอบด้วยแรมแปด กิก รันบนระบบการ Android สิบสี่ ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คะแนน ส่วนสเปคอื่นของ realme 13 ห้าG ตามที่เผยออกมาบนเทน่าใช้หน้าจอแสดงผลแบบ แอล ที พี เอส ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีกล้องหน้าแบบ Punch Hole ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีแรมให้เลือก หก กิก แปด กิก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่งเทราไบต์รองรับการใส่ micro SD card ตัวแบตเตอรี่รองรับ สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC ครับ